นอกจากรูปหล่อแล้วยังใจดีอีกนะคะ รูปหล่อแล้วก็ใจดีให้เกียรติแฟนคลับทุกคนค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
ไม่มี เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเอ้ย
ถ่ายเป็นคลิปให้แล้ว ถ่ายเป็นคลิปให้แล้ว เป็นคลิปด้วยภาพนิ่งด้วยแม่เตือนยิ้มหน่อยค่ะเตือนแม่เตือนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยค่ะ สวยมากค่ะ สวยเลย ได้แล้วสวยมากเห็นไหม
ขอภาพเดียวภาพดิ
ได้สิ
ยังไม่ได้ภาพเดียว
ไปเลยเข้าไปเลย สวยมาก <laughs> โอเค น่ารักมากเลยค่ะ คุณแม่กับคุณลูกคนเก่ง มาลัยของแม่นะมีของแม่สาด้วย240นะลูก ที่เป็นของแม่นะมีของแม่สาด้วย เอาบอสนุมาแม่หน่อยแม่หน่อยมาสิบอสนุว่างแล้ว มาถ่ายรูปกับบอสนุเขาอยากถ่ายกับบอสนุ
ถ่ายกับแม็กก่อนถ่ายกับแม็กก่อน เร็วเร็ว
ใส่ล่ะมาแม่ น้องสา น้องสา น้องสาไปไหน น้องสาล่ะ เรียกให้หน่อย เรียกน้องสาให้หน่อยอ่ะถ่ายให้แม่หน่อยหน่อยเออนะถ่ายแม่หน่อยให้หน่อยกับบอสนุ แม่ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายกับบอสนุนั่นแม่หน่อยแกอยากกอดบอสนุเออเอากล้องแม่หน่อยอยู่น่ะเออโอเค อะไรจะวุ่นวายขนาดนั้น <laughs> อะไรจะวุ่นวายเหมือนพวกเราเจอพงศกรค่ะ <laughs> เราอะมีความสุขแต่ลูกอะเขาจะสุขกับเราไหม <laughs> แม่มีความสุขทุกคน แต่ลูกๆไม่รู้ว่าจะมีความสุขด้วยหรือเปล่า <laughs> แม่ไม่ถอดแมสราคาจะได้สวยๆใช่จะได้สวยๆนานสวยเลย แม่ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวนะขอเอาคลิปกับบอสโนด้วย โอเค ความวุ่นวายของ FC ค่ะ <laughs> ความวุ่นวายของ FC ความวุ่นวายของ FC ตัวยง แม่นั่งรถตู้มาแต่ยโสได้นี่ เพื่อสิมาเบิงพงศกรอยู่กรุงเทพ <laughs> เพราะว่าอยู่บ้านเราบ่มีผู้พาไปเบิง <laughs>
ครับไปครับไปครับเดินทางปลอดภัยครับ
กลับแล้วใช่ไหมลูกกลับอุดรเลยแมันมาลูกกลับอุดรโอเค เดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัยครับเจอกันวันเปิดวงเจอกันวันเปิดวงนะคะเจอกันวันเปิดวงจ้า
ที่ต้นไปเบิร์ด
วันเปิดวงเดี๋ยวแม่ขึ้นไปหานะคะ